สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ คลิปวิดีโออันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับนโยบายการต่างประเทศของจีน ซึ่งดิฉันก็จะนำมาเล่าให้ฟังกันเพราะว่าได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งน่าสนใจมากนะคะ เป็นหนังสือผลงานวิจัยนะคะ ชุดเอเชีย โครงการเมธีวิจัยอาวุโสของสกวค่ะ เขียนโดยท่านอาจารย์เขียนธีรวิทย์นะคะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิมพ์แล้วก็เผยแพร่โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวนะคะ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างหนาแล้วก็เขียนมาตั้งแต่เมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหาในนี้มีแกนหลักใจความสำคัญที่น่าสนใจก็เลยนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ประเดิมเรื่องแรกในวันนี้นะคะ ก็จะขอประเดิมเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกากับจีน โดยจะเป็นนโยบายของจีนที่มีต่อสหรัฐอเมริกานะคะ เรารู้จักจีนกับอเมริกาจากหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ทีวีนะคะ และตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ว่าหลายคนจับตามองว่าผลการเลือกตั้งในสหรัฐจะเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจถ้าพูดถึงเรื่องจีนกับอเมริกา เรามาดูมุมมองของจีนกันนะคะว่าจีนเนี่ยเขามีมุมมองกับ อเมริกาอย่างไรนะคะ ในงานเขียนชิ้นนี้นะคะก็ค่อนข้างยาวทีเดียว แต่ว่าจะลองสรุปออกมาเป็นประเด็นประเด็นที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ในเริ่มแรกเลยเนี่ยเรื่องของวิวัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยนะคะ ผู้เขียนนะคะโดยอาจารย์เขียนธีรวิทย์ก็เล่าถึงในช่วงระยะเวลา สี่สิบสอง ปี นับตั้งแต่การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปีที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านก็บอกว่าความสัมพันธ์จีนกับสหรัฐเนี่ยได้เปลี่ยนไปมากเลยนะคะ จากการเป็นปฏิปักษ์กันอย่างรุนแรง เข้าขั้นสู่ภาวะปกติ จากการที่เดิมเนี่ยเน้นถึงความมั่นคงนะคะมาสู่ความร่วมมือกันในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ในระหว่างนี้นะคะก็มีปัญหาแทรกซ้อนไม่น้อยทีเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สหรัฐเนี่ยก็พยายามที่จะ สร้างแนวสกัดกั้นจีนไม่ให้เติบโต เพราะว่าจีนเพิ่งก่อตั้งเป็นประเทศนะคะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะ จีนกับสหรัฐเนี่ยเขาก็เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะ สหรัฐนะคะได้ช่วยรัฐบาลจีนของเจียงไคเชกทำสงครามกลางเมืองระหว่างเจียงไคเชกกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนของเหมาเจ๋อตุง ชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนขัดต่อผลประโยชน์ของสหรัฐอย่างรุนแรง ในการที่จะต่อสู้กับโลกคอมมิวนิสต์ การที่เจียงไคเชกพ่ายแพ้กับพวกคอมมิวนิสต์นะคะ ทำให้สหรัฐนั้นสูญเสียมิตรประเทศที่ยิ่งใหญ่ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งมีผลทางจิตวิทยาอย่างมาก ทำให้ชาวอเมริกันหวาดกลัวการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยในช่วงนั้นเองก็คือสหภาพโซเวียต กับจีนณตอนนั้นที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งประเทศก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันมากทีเดียว ความระแวงการขยายตัวของค่ายคอมมิวนิสต์นะคะทำให้เกิดความตึงเครียดอย่างมากระหว่างสหรัฐกับสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือจีนแผ่นดินใหญ่นานนับ ยี่สิบ ปีนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ เกิดสงครามเกาหลีขึ้น หลังจากที่เกิดสงครามเกาหลีเพียง สอง วันนะคะ ประธานาธิบดีทรูแมนของสหรัฐก็ได้ออกคำสั่งให้กองทัพเรือที่ เจ็ด ของสหรัฐเข้าไปปฏิบัติการในช่องแคบไต้หวัน เพื่อป้องกันการโจมตีเกาะไต้หวัน โดยกองทัพจีนคอมมิวนิสต์นะคะ นอกจากนี้นะคะ สหรัฐเองเนี่ยก็ได้ทำสนธิสัญญาทางทหารเพื่อต่อต้านจีนกับหลายประเทศที่รอบล้อมจีน ไม่ว่าจะเป็นสนธิสัญญาทวิภาคีที่ทำกับญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำกับฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้นะคะ สนธิสัญญาพหุภาคีร่วมป้องกันภูมิภาคที่ทำไว้กับนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย นอกจากนี้ยังมีสนธิสัญญาร่วมป้องกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกฉบับหนึ่งนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งสนธิสัญญาทุกฉบับนี้นะคะ เป็นสนธิสัญญาทางทหารที่เชื่อมโยงเป็นสายโซ่ เป็นยุทธศาสตร์ในการสกัดกั้นจีน ในทัศนะของชาวอเมริกันนั้นนะคะ นโยบายสกัดกั้นการขยายดินแดนของจีนนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ แต่ว่าในสายตาของจีนคอมมิวนิสต์ มันคือภัยคุกคามความมั่นคงของจีนค่ะ นอกจากการทำสนธิสัญญาทางทหารกับพันธมิตรของสหรัฐแล้วนะคะ สหรัฐเนี่ยก็พยายามที่จะแทรกแซงกิจการภายในของจีนในไต้หวัน แล้วก็สกัดกั้นจีนทางทหารไปพร้อมๆกัน ในด้านของการทูตพหุภาคีในเวทีการเมืองโลกนะคะ สหรัฐก็รณรงค์ต่อต้านจีนคอมมิวนิสต์ในเวทีการเมืองโลก โดยเฉพาะในเวทีสหประชาชาตินะคะ โดยไม่ยอมรับรองรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ที่กรุงปักกิ่ง ว่าเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในขณะเดียวกันก็ต่อต้านความพยายามของจีนที่จะเข้าสวมที่นั่งในสหประชาชาติแทนรัฐบาลกัวมินตั๋งนะคะ ที่ไต้หวัน อันนี้เนี่ยก็เป็นความพยายามของสหรัฐทางการทูตที่พยายามที่จะสกัดกั้นจีนให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวในเวทีโลกค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ จีนเองเนี่ยเขาก็ได้พยายามปรับนโยบายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบห้า นะคะ จีนเข้าร่วมเป็นแนวร่วมเดียวกับสหรัฐ จริงๆแล้วการผ่อนคลายความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐ เป็นผลของความพยายามแก้ปัญหาความมั่นคงของทั้งสองฝ่ายนะคะ หมายความว่าทางด้านสหรัฐเองเนี่ยงานด่วนในช่วงของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน ก็คือการถอนทหารออกจากเวียดนามนะคะ อย่างสมเกียรติ ว่ากันว่าเป็น ปัจจัยภายในประเทศของสหรัฐ ที่ทำให้สหรัฐเนี่ยพยายามที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายที่จะเข้ามามีความร่วมมือกับจีนมากขึ้นนะคะ ส่วนจีนเองก็พยายามที่จะบรรเทาภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียต ซึ่งจีนกับโซเวียตในช่วงนั้นนะคะ ก็เกิดความตึงเครียดบริเวณพรมแดนหลายจุด ถึงกับความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลยนะคะ มีการปะทะกันด้วยกองกำลังที่เกาะเจินเป่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะ ด้วยปัจจัยภายใน เอ่อ ของสหรัฐ แล้วก็ปัจจัยในความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพโซเวียตกับจีนที่ไม่ค่อยดีนักเนี่ยนะคะ ก็ทำให้จีนกับสหรัฐเนี่ย ก็พยายามที่จะหันหน้าเข้าหากัน ดอกเตอร์เฮนรี่ คิสซิงเจอร์นะคะ และประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นเนี่ย ก็พยายามที่จะฉวยโอกาสที่จีนเนี่ยถูกสหภาพโซเวียตคุกคามนะคะ เพื่อขอความร่วมมือจากจีนในการถอนทหารออกจากเวียดนาม เอ่อ ไม่แน่ใจว่าสหรัฐมีแผนที่จะทำให้จีนเนี่ยผิดใจกับเวียดนามด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นผู้เขียนโดยอาจารย์เขียนก็ตั้งประเด็นไว้นะคะ แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของสหรัฐที่จะป้องกันมิให้จีน เอ่อ ถูกทำลายโดยสหภาพโซเวียตด้วยเช่นกัน ก็เป็นการคานอำนาจกันระหว่าง มหาอำนาจทั้งสามประเทศนะคะ ระหว่างสหรัฐอเมริกา จีน แล้วก็สหภาพโซเวียต ในส่วนของผู้นำจีนในตอนนั้นนะคะ คือโจเอินหลายและเหมาเจ๋อตุง ก็ตระหนักดีว่าสหรัฐเนี่ยต้องการขอให้จีนเนี่ย ช่วยเอาเรียกว่าเอาบ่วงที่รัดคอนิกสันออก แต่ผู้นำจีนเองก็ยินดีต้อนรับการเยือนของคิสซิงเจอร์และนิกสันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ การผ่อนคลายความตึงเครียดจริงแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อน โดยเฮนรี่ คิสซิงเจอร์นะคะ ได้ปรึกษาหารืออย่างใกล้ชิดกับประธานาธิบดีนิกสัน ที่จะหาลู่ทางที่จะไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ โดยที่ในเบื้องต้นเองเนี่ย ประธานาธิบดีนิกสันก็พยายามสื่อสารต่อสาธารณชน เอ่อ อเมริกันแล้วก็ประชาชนประชาคมโลกนะคะ ว่าจีนมีความสำคัญต่อสันติภาพของโลก สหรัฐเองก็ได้ถอนกองทัพเรือที่เจ็ดออกจากช่องแคบไต้หวัน และระงับการส่งเครื่องบินตรวจการออกสืบความลับในจีนนะคะ นอกจากนี้ส่งคิสซิงเจอร์ไปเยือนจีนอย่างลับๆด้วย มาดูในส่วนของจีนกันบ้างนะคะ ในช่วงนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย แม้ว่าจีนจะประสบปัญหาการแตกแยกนะคะทางสังคมจากการปฏิวัติวัฒนธรรมนะคะ แต่ว่าในช่วงปลายปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ จีนก็ได้ยุติการรณรงค์มวลชนแล้ว ตอนนั้นเนี่ย โจวเอินไหลแล้วก็เหมาเจ๋อตุงก็พยายามเข้าควบคุมกลไกการกำหนดนโยบายแล้วการบริหารนโยบายได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยภายในของจีนเองก็พร้อมที่จะ เอ่อ สานความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐนะคะ จากความพยายามของดอกเตอร์เฮนรี่คิสซิงเจอร์นะคะ แล้วก็การตอบสนองอย่างดีจากโจวเอินไหลในขณะนั้นนะคะ ก็ทำให้เฮนรี่คิสซิงเจอร์ก็ได้เดินทางไปพบโจวเอินไหลอย่างลับๆที่กรุงปักกิ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประธานาธิบดีนิกสันกับคณะอีก สามร้อย คนก็ได้เดินทางไปเยือนจีนอย่างไม่เป็นทางการ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการพลิกประวัติความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ระหว่างจีนกับสหรัฐทีเดียวค่ะ การเยือนจีนของประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นก้าวแรกที่สำคัญของการปรับปรุง สัมพันธภาพระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะ สองประเทศนั้นได้ออกแถลงการร่วมเซี่ยงไฮ้ โดยได้วางรากฐานความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐไว้หลายประการนะคะ มีประมาณ ห้า ประเด็นด้วยกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นแกนหลักที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ ได้ดีจนถึงปัจจุบันนะคะ ประการแรกที่จีนกับสหรัฐตกลงกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือจีนและสหรัฐเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันบนพื้นฐานของหลักการ ห้า ประการ เช่นการเคารพในอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่รุกรานกัน ไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน เท่าเทียมกันและให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ประเด็นนี้เนี่ยมีปัญหาในทางปฏิบัติมากทีเดียว เพราะว่าจีนเองก็ได้เคยกล่าวหาสหรัฐว่าได้ละเมิดข้อตกลงในแถลงการร่วมเซี่ยงไฮ้อยู่เนืองๆนะคะ ถ้าเราอ่านข่าวเราก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยเขาก็จะอ้าง แถลงการร่วมเซี่ยงไฮ้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เป็นประจำ ถ้าหากสหรัฐกระทำการใดๆที่จีนเห็นว่าละเมิดข้อตกลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแทรกแซงกิจการภายในในหลายๆเรื่องนะคะ ประเด็นที่สอง สหรัฐยอมรับว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน ข้อนี้ก็เป็นปัญหามาตลอดนะคะ ในขณะที่สหรัฐประกาศยืนยันหลักการนี้อยู่บ่อยๆ แต่ก็ดำเนินความสัมพันธ์กับไต้หวัน ในส่วนที่รัฐบาลจีนปักกิ่งไม่ชอบใจสักเท่าไหร่นักนะคะ อย่างเช่นการอนุมัติให้ผู้นำไต้หวันเข้าประเทศ ในฐานะส่วนตัว ในด้านวิชาการ สหรัฐเองก็อาจจะโต้แย้งได้นะคะ แต่ประเด็นที่จีนไม่พอใจสหรัฐอย่างมากก็คือการขายอาวุธให้ไต้หวันในจำนวนมากๆนะคะ และจีนก็เชื่อว่า อาวุธที่ไต้หวันซื้อจากสหรัฐนั้นเนี่ยมีไว้เพื่อต่อต้านรัฐบาลที่กรุงปักกิ่ง ซึ่งก็ขัดแย้งย้อนแย้งกันนะคะ ว่าสหรัฐเองก็รับรองว่ารัฐบาลจีนมีรัฐบาลเดียว แต่ก็ขายอาวุธให้กับไต้หวันนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยจีนก็มองว่าสหรัฐเองก็ละเมิดข้อตกลงในแถลงการร่วมเซี่ยงไฮ้หลายๆครั้ง ประเด็นที่สามก็คือสหรัฐสัญญาว่าจะลดกำลังทหารและสิ่งก่อตั้งทางทหารในไต้หวันตามลำดับ นะคะ เมื่อความตึงเครียดในบริเวณที่เกี่ยวข้องนั้นลดลง แล้วก็จะถอนทหารให้หมดนะคะในที่สุด ซึ่งข้อตกลงนี้สหรัฐเองก็ได้ทำตาม สัญญาแล้วนะคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อประธานาธิบดีนิกสันตอนที่ไปเยือนปักกิ่ง สหรัฐเนี่ยมีทหารในไต้หวันประมาณ แปดพันหกร้อย คนนะคะ ก็ลดทหารลงเหลือ สองพันสองร้อย คนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และต่อมาสหรัฐก็ได้ถอนทหารในไต้หวันออกทั้งหมด และก็ยกเลิกสนธิสัญญาร่วมป้องกันกับไต้หวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ ประเด็นที่สี่นะคะ จีนและสหรัฐก็สัญญากันว่าจะไม่เบ่งอำนาจ ไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่นะคะ เหนือบริเวณเอเชียแปซิฟิก แล้วก็จะต่อต้านความพยายามของประเทศอื่นๆที่จะทำเช่นนั้น ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นถ้อยแถลงด้านอุดมการณ์ที่จีนเขาก็ยืนหยัดมาโดยตลอดนะคะ แต่ในทางปฏิบัติหรือในทางพฤติกรรมเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหา ว่าจะพิสูจน์อย่างไรว่าการกระทำไหนที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ เบ่งอำนาจนะคะ ในภาษาจีนเขาก็ใช้คำว่าป้าเฉียนนะคะ ประเด็นที่ห้าก็คือจีนและสหรัฐเนี่ยตกลงกันว่าจะติดต่อกันนะคะ ผ่านช่องทางต่างๆ รวมทั้งส่งผู้แทนระดับสูงจากสหรัฐไปปักกิ่งเป็นครั้งคราวนะคะ เพื่อปรึกษาหารือกันในประเด็นที่ เป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ข้อนี้ก็เป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่การจัดตั้งสำนักงานติดต่อในเมืองหลวงของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นั่นคือการก่อตั้งสถานทูตอย่างไม่เป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ การปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ จีนเองเนี่ยก็พยายามที่จะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ฝ่ายจีนเองเนี่ยก็ มีปัจจัยที่จะทำให้ เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับสหรัฐ ก็คือการที่มีเหตุการณ์สำคัญนะคะ ก็คือการยึดครองกัมพูชาของเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ จีนเองก็ต้องการปกป้องกัมพูชาและตอบโต้เวียดนามด้วยการใช้กำลัง แต่ก็กลัวว่าการทำสงคราม การใช้กำลังกับเวียดนามเนี้ยเนี่ย จะทำให้สัมพันธภาพระหว่างเวียดนามกับโซเวียตเนี่ยแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหภาพโซเวียตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นจีนก็มองว่าการปรับความสัมพันธ์กับสหรัฐเนี่ยอย่างเป็นทางการจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยดูใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง แล้วก็จะเป็น ผลที่จะป้องปรามโซเวียตนะคะ ไม่ให้เข้ามาช่วยเวียดนามในการยึดครองกัมพูชาค่ะ ปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะ ซึ่งมีรากฐานมายาวนานตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ปัญหาที่เรา เอ่อ ได้รับฟังข่าวกันหลายๆครั้งก็คือเรื่องของปัญหาไต้หวัน เป็นปัญหาที่จีนเนี่ยให้ความสำคัญอันดับสูงสุดนะคะ เป็นสิ่งที่จีนก็พยายามที่จะบอกกับสหรัฐว่า เอ่อ ในเมื่อสหรัฐรับรองรัฐบาลจีน แผ่นดินใหญ่เป็นรัฐบาลเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย แต่ว่าสหรัฐเองก็ยังขายอาวุธให้กับไต้หวันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งที่รัฐบาลจีนก็พยายามตอบโต้ พยายามที่จะ เอ่อ บอกกับสหรัฐมาโดยตลอดนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของการขายอาวุธ เรื่องของการมีความสัมพันธ์พิเศษกับไต้หวันนะ สหรัฐก็ยังคงดำเนินอยู่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของทิเบตนะคะ ปัญหาทิเบตเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน ซึ่งไม่ได้มีเรื่องของการขายอาวุธเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ จีนเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ลืมภูมิหลังของทิเบตนะคะ ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งช่วงนั้นน่ะ ซี ไอ เอ นะคะ ของสหรัฐเองก็ได้เข้าไปแทรกแซง โดยฝึกอบรมชาวทิเบตให้ลี้ภัย ใช้อาวุธใช้วิทยุสืบความลับนะคะ ก็คือสร้างศูนย์บัญชาการของ ซี ไอ เอ เนี่ยในจีนเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ เอ่อ ทางผู้นำรัฐสภาและก็ทำเนียบประธานาธิบดีก็เชิญองค์ดาไลลามะ ซึ่งผู้นำจีนถือว่าเป็นผู้นำที่เรียกร้องเอกราชให้ทิเบตเนี่ยไปพบเป็นครั้งคราวนะคะ สหรัฐก็ประณามจีนเหมือนกันนะคะ ว่าในปัญหาเรื่องทิเบตเนี่ยจีนก็เอ่อมีเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในทิเบตด้วยนะคะ สองประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นในปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบันค่ะ ปัญหาสิทธิมนุษยชนเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุดมการณ์ทางการเมืองนะคะ เพราะว่า เอ่อ อุดมการณ์ทางการเมืองของจีนกับสหรัฐเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นปัญหาสิทธิมนุษยชนเนี่ยค่อนข้างที่จะลงรอยกันค่อนข้างยากนะคะ สหรัฐเองก็พยายามโจมตีจีนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในหลายรูปแบบ ทั้งจากรัฐสภาเองก็มีการอภิปรายในสภาทั้งสองสภานะคะ หรือคณะกรรมาธิการของสภาก็มีการอภิปรายกัน มีการออกรายงานประจำปีว่าด้วยสิทธิมนุษยชนในประเทศต่างๆ แล้วก็มีการโจมตีประเทศจีนด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นพวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะคะ กล่าวโดยสรุปนโยบายของจีนที่มีต่อสหรัฐในช่วงที่ก่อตั้งประเทศนะคะ ก็คือต้องการการยอมรับจากสหรัฐในฐานะที่เท่าเทียมกัน การที่สหรัฐยอมรับว่ามีจีนเดียวเป็นประเด็นเรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดนที่จีนต้องการจากสหรัฐ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น แกนหลักปัญหาหลักในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกาที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตนะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน มาจนถึงปัจจุบันประเด็นเหล่านี้นะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ระหว่างจีนกับอเมริกา และความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจีนกับอเมริกาในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ พบกับนโยบายต่างประเทศของจีนได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ